สวัสดีเพื่อนๆชาวพลอยแบงค์ทุกคนด้วยนะครับ คือวันนี้ผมจะมา present clan นะครับ แคน FaKeS เลเวลหกตอนนี้จะเวลเจ็ดละ อัพอีกรอบเดียว อัพไปห้ารอบแล้ว คือ ถ้าสนใจติดต่อมาได้นะครับ ทาง ID Garena นะครับ ตามนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะ add ไว้ เขียนไว้ข้างล่างใต้คลิป นะ แล้วก็ Facebook พิมพ์ไว้ว่าแคน FaKeS นะครับ แล้วก็กฎของเรามีอยู่สองข้อครับ ก็คือห้ามโปรอย่างเดียว แล้วก็ เวลาเรียกขอให้มาวอด้วยนะครับ สองอย่างครับ ขอแค่นี้ ก็ สมาชิกในแคนก็ จะมีประมาณยศเพชรซะส่วนใหญ่ แล้วก็มียศดอกบ้างอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้คือเวลาหกโมงนะครับ คนออนก็ ใช้ได้อยู่ โอเค สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดตามผลงานได้ใน Facebook นะครับ แฟนเพจ FaKeS แคน FaKeS นะครับ ลองดู ว่าโหดไม่โหดยังไงนะครับ แอดมาเลย สนใจติดต่อทักมา inbox อะไรก็ได้ กดสมัครมาก็ได้ครับ เดี๋ยวรับให้ โอเคครับขอบคุณครับ